ไหมครับ ตัวที่เคยเป็นตำนานมาก่อน เมื่อปีสองปีที่แล้ว ตัวที่แบบผมเคยเป็นลูกรักมาก่อนนะครับ skill ใช้ได้เลย ร่าง hyper ก็ดี แต่เสียดายไม่มีเก้าดาว น้อยใจนะครับเนี่ย ในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว ตัวที่มีอายุแล้ว น้องโทวะจากเรื่องยาชาฮิเมะ ในตัวนี้เนี่ยก็จะต่อจากเมื่อวานที่ผมรีวิวเอเลนไปครับ skill เหมือนกันเดะแต่เพียงแค่ต่างแค่ว่าตัวโทวะเนี่ยมันจะข้ามสั้นกว่า แต่มันมี stun นะ แล้วก็เรื่อง สร้าง barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มพลังชีวิตโอ้นี้ก็ใช้ได้ แต่รู้สึกแบบมันต่างกันนิดนึงก็ตรงที่ว่าร่าง ultra เนี่ยสร้าง barrier ได้น้อยกว่า ร่าง hyper เอ๊ะ แปลกๆกันเนี่ย เอาส่วนในร่าง hyper เนี่ย มีเพิ่มใช้แร่ด้วย หนึ่งพัน เรามาดู status ของมันดีกว่า status มันเนี่ยก็ถือว่า มันก็เก่าแล้วล่ะครับ <laughs> เดี๋ยวดูพลังชีวิตแป๊บหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณเก้าสิบล้าน มั้งนะ พลังโจมตีก็เราอย่าไปถือเลย มันเป็นสายพลังครับ ความเร็วในการโจมตี ก็เร็วนะ ความเร็วการเคลื่อนที่ก็ใช้ได้นะ ไม่เร็วอะไรระระยะโจมตีห้าสิบห้า อันนี้ก็ ตัวตีใกล้แหละครับ เราไปข้างล่างเลย ระยะเวลาเราทักษะหนึ่ง ทักษะแรกก็เป็นกระโดดนะครับสิบสองวิโอ้โหโคตรนาน ระยะเวลาเราทักษะคือโคตรนานไม่รู้จะนานไปถึงไหนครับ อ่ะส่วน skill ที่สอง เก้าวิก็มันสั้นกว่าเยอะ อัตราการลด skill ผมเกียร์มีแค่นี้แหละ เศร้าเลยส่วนเรื่องแร่เนี่ยถือว่ากินดุมาก ดุจะจัด หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ แต่ถ้าลดลดแล้วก็จะเหลือประมาณ เป็นหลักร้อยอ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะนะ เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปเอาครับ เดี๋ยวไปทดสอบในด่าน ด่านที่ผม test ในเมื่อวานนี้ แต่ด้วยความที่ว่าตัวมันเก่าแล้วอะ ในยุคนี้ก็ มันก็พอเป็นตัวแบกได้สับหลายๆทีมนะถ้าเป็นทีมที่เล่นยังไม่สูงมาก ไม่เกินเพชรสองเพชรหนึ่งก็ได้นะ นี่ skill แรก เอ้า เบิ้ลดะเบิ้ลเฉย อืม เนี่ยมี stun ด้วยคือดีมาก ปั้ง ใช้ได้อยู่ อู้ อ่ะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆ โอ้ ใกล้แล้วใกล้ชิดป้อมแล้ว ผมชอบตัวดีไซน์ของโทวะนะครับ คือน่ารักมาก ตัวเป็นผู้หญิงอะเนาะ อ่ะ ปัง โอ้โห เรียบร้อย ป้อมแตก เดี๋ยวไปเทสอีกด่านหนึ่ง ด่านนี้ก็เป็นด่านที่ ก็น่าจะอันตรายอยู่นะ เดี๋ยวไปได้นี่เลยดีกว่า สี่สองศูนย์ ด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอก คิดว่าจะตายไหมครับ เพราะว่า เฮ้ย อยาก โอ้โห แต่ถ้าโดนตีเยอะก็ตายนะครับ เรียบร้อย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว วง วงมันก็กว้างนะครับ วงการโจมตีมันอะ เขาเรียกว่าอะไรอะ วง skill เออ ถ้าอยากดูข้อมูลเชิงลึกเนี่ยใน Facebook มีเยอะแยะครับ หรือถ้าไม่สะดวกเดี๋ยวผม หามาแปะให้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่า ยัง ยังดีอยู่ครับ ยังดีอยู่ เดี๋ยวผมขอจัดทีมมินิแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ หน้าทีมก็เหมือนกับเมื่อวานแล้ว ถือว่าเป็นการ เป็นการเล่น พี วี พี ให้ดูก็แล้วกัน ของผมตอนนี้อยู่ร่วงมาเหลือทองหนึ่งแล้ว โอ้ยแต่ถ้าตีสักตาเนี่ยก็ขึ้นเพชรสามด้วยเนี่ย อืม ใช้ได้นะ ทีมแรก โอลิเวอร์ เดียโบ มูริยา โห และเนืด นาฬิกา เพิ่มแร่ นาฬิกาเพิ่มแร่ อืม โอ้ มีไว้ด้วย ไม่หรอก เอา โอ้โห เรียบร้อย กดผิด โอ้โห จบเลย มือลั่น จะรอดไหมเนี่ย ถ้าแพ้ก็ไม่แปลกนะครับ ผมกดทีมผิด โอ้โห เรียบร้อย แพ้ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการแจกแต้มไป โอ้ทีมนี้ ขอเปลี่ยนเลยดีกว่า เปลี่ยน ทีมนี้แหละ อ่าแล้วต้องเปลี่ยนเป็นทีมหนึ่งก่อนนะครับ คือแบบมันกำหมัดนะปะเกียนะลืมนะมือมันลั่น จบเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรตานี้เอาใหม่ อ่า เร็ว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  โหเบาล็อกก็ถือว่าตอนนี้ยังแรงอยู่นะ แรงมากไม่รู้จะแรงไปถึงไหน โอ้โห โอ้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เหมือนผมมา เหมือนผมจะให้ตัวบินแบกอย่างเดียวเลยนะเนี่ย อ่ามาใช้พายุแล้ว เอาเอาเอาโอ้โห เรียบร้อยลืมกด ยังเหลือตั้งสี่ตาไม่เป็นไรหรอก อ่ะทีมนี้ได้ทีมนี้ได้ คนเราก็ต้องมีแพ้กันบ้างอะเนาะ ถือว่าเป็นการแจกแต้มนะเข้าไป อ่า ช่วงนี้มีคำใบ้ โคลาโบใหม่เดือนหน้านี่จากพี่ทีเค ทุกคนคิดว่าเป็นเรื่องอะไรกันครับเนี่ย แต่ส่วนตัวผมผมก็มีเรื่องที่แบบในใจ อยากให้มาอยู่นะ แต่ยังแต่ขอยังไม่บอกกันละกันเดี๋ยวค่อยบอกวันหลัง อ่า เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวขอดูเกียร์เขาแป๊บหนึ่ง โอ้โห ตาหนึ่งไง โอ้โห เกียร์ก็ โหดนะ นี่ผมอยากได้เกียร์นี้มากเลย เกียร์ชินจังเนี่ยโอ้โหคือดีมากอันเนี้ย โอ้โหเอลซ่าตัวนี้ผมก็อยากได้ แต่ละตัวคือแบบคือดีมากดีเกินไปละ อ่ะอีกสามตา โอ้ทีมนี้ น่าจะได้นะ อ่า เริ่มมาอ่ะนาฬิกาปูก่อนเลยเลยบับบี้ เนี่ยดูโทว่าผมดูโทว่าผม นี่ อ่า โทวะรู้สึกว่าจะบางตาแล้วเนี่ย เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ โทวะผม เพราะว่ามันต้องเล่นเป็นทีมเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นจบแน่นอน นี่ขึ้นไปสามแล้ว อ่ะ ทีมต่อไป ทีมต่อไป โอ้โห ทีมนี้ก็ไม่ไหวนะ อืม สี่ตัวนี้ได้อยู่ แต่ถ้ามันปล่อยมาเยอะคือผมก็ไม่ไหวนะเว้ยตัวมันหนืดอะ ด้วยความที่ว่าไอ้บาวมายากลมันเป็นตัวหนืดอะ แล้วก็บาวล็อก ใช่ไหมอะ เออ ใช่ด้วย บาวล็อกก็แร่หนืดเรียบร้อย เสร็จแน่นอน โอไนกาปูม แตกทวะยังอยู่เฉย ทวะ ยืนแบกให้แป๊บหนึ่งนะเว้ย เร็ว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  ผมจะพยายามดูโทวะให้นะ ตายไหม เฮ้ย ได้อยู่นะโทวะ โทวะในยุคนี้ก็ถือว่ายัง ยังพออึดอยู่ แต่อึดสู้ตอนแรกๆไม่ได้นะ ด้วยความที่ว่ายุคนี้เมตามันก็เป็นยุค ตัวหนืดอ่ะ ผมมีตัวหนืดอยู่ไม่กี่ตัวเอง มีหนึ่งสองสาม มีสาม โอ้ สี่ สี่ตัว สี่ตัว ใช่ไหมอ่ะ เออ ใช่แล้ว มีตัวหนืดกันนาฬิกา เออ เราต้องพูดงี้ อ่า โอ้โห ริบูรุ ทำไมริบูรุเป็นกัน <laughs> อย่ามันใช้นะ ถ้าใช้พายุปุ๊บผมสวดทันที เฮ้ย เลมตอนนี้ยังงานดีมากเลย อ้าว โทวะผม ตีสถานะ ง่ายเกิน แต่ก็เป็นธรรมดาครับ ตัวมันเก่าแล้ว อ่า เดี๋ยววันหลังจะรีวิวตัว ตัวเทพดีกว่า ถ้ามีนะ เดี๋ยวต้องไปหาก่อน เฮ้ย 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 จบแล้ว ตัวเริ่มมืดแล้ว แร่เริ่มมืด เหนอะหนะเลย โห โคตรเยอะ เยอะจริง เยอะเกิน อ่ะ ใช้พายุไปก่อนก็ได้ อัดไป โอเค อ่ะอัดไปเลย ดีนะมันใช้ มันไม่ มันใช้ส่วนเนี่ย ไม่งั้นตายแน่นอน น่าจะชนะแล้ว อ่า ต้องชนะแล้วป่ะ อ่า เรียบร้อย ไอเทมหมดตัวเลย ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้าย โห ทีมนี้ผมเจอแล้วแบบ มูน โอ้โห โห ทีมนี้ก็มีเอลซ่า อืม เอาทีมนี้แล้วกัน อ่ะ มาเริ่ม เริ่มเลย อ่า โทวะอยู่ไหนวะ อ๋อ ยังอยู่ โอ้โห โทวะตุยเลย อ่ะ โทวะ อ่า โอ้ เปิดโลกมาอย่างงี้ แล้วจะอยู่ไงเนี่ย เร็วเร็วเร็วหน่อยลูกพ่อ เร็วหน่อย โอ้ เปิดพายุแล้ว มันเปิดพายุมาแล้ว เอาไงดีวะ เรากัก เรากัก กักไว้ก่อน กักไว้ก่อน เฮ้ย เอเลน ไปไหนก็ไป อย่าไปยุ่ง เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวรอนะ หมดน้ำแข็งเมื่อไหร่ เดี๋ยวเสร็จแน่ อัดป้อมเลย จบ อ่า เรียบร้อย กว่าจะชนะ เอ้า หมดแล้ว